ได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ โรคกระดูกพรุนจึงมีเพิ่มมากขึ้น และเป็นภัยเงียบของผู้สูงอายุ
ไม่ต้องกังวลคุณมี OVISURE_GOLD เพียงวันละ 2 แก้ว ช่วยเสริมสารอาหารปรับสมดุล โภชนาการและปรับปรุงสุขภาพปกป้องกระดูกข้อต่อ นมธัญพืช OVISURE_GOLD ด้วยส่วนผสม จากธัญพืชคุณภาพสูง 11 ชนิดที่อุดม ด้วยโอเมก้า 3 6 และ 9 ผสานกับเทคโนโลยี University จากสหรัฐอเมริกาช่วยรักษาและป้องกันโรคข้อเสื่อมฟื้นฟู และสร้างกระดูกอ่อนของข้อต่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงความภูมิต้านทานที่ครอบคลุม
พอเรายืดขามันแก๊บ มันเจ็บแล้วพอลุกขึ้นยืนมันก๊อกเลยมันเนี่ยมันสีอ่ะมันก็จะเจ็บข้างในลึกๆอ่ะ มันเจ็บลึกๆอยู่ข้างในในหัวเข่าแล้วพอเรายืดขามามันลั่นมันก๊อบ
มันลั่นมันก๊อบ
เดินมากก็คือมันจะร้อนเผาๆหัวเข่าอ่ะแล้วก็ต้องหยุดนั่งคือพูดง่ายๆคือจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยแล้วแหละเริ่มแล้วไง กินตามพ่อเห็นพ่อกินแล้วอาการดีขึ้นแม่ก็เลยกินตามสรุปตอนนี้ก็คือกินตลอดเลยอาการมันดีขึ้นยืนทำกับข้าวได้นานขึ้นพอนั่งนานๆแล้วลุกขึ้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องยืนก่อนแล้วก็ออกเดินเดี๋ยวนี้ลุกก็ออกเดินได้เลยเดินขึ้นบันไดก็ได้สบายแทบจะไม่ปวดแล้วแหละคือเบาขึ้นเยอะเลย
ตอนนี้ก็คือ happy กันทั้งครอบครัว
ถือว่า
โปรโมชั่นสุดพิเศษลดสูงสุด 50% สำหรับลูกค้า 99 คนแรก ซื้อนม OVISURE_GOLD 3 กล่องรับฟรี 1 กล่อง ซื้อนม OVISURE_GOLD 5 กล่องรับฟรี 2 กล่อง อย่าพลาดโอกาสที่จะเป็นลูกค้าผู้โชคดีของเรา จะส่งฟรีทั่วประเทศชำระเงินปลายทาง